สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตลาดโลกตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเหมือนกำลังเล่นชักเย่อกันเลยครับ มีทั้งปัจจัยบวกสุดๆ กับปัจจัยลบที่น่าเป็นห่วงมากๆ ดึงตลาดไปคนละทิศคนละทางเลย คือด้านหนึ่งเนี่ย โอ้โห บรรยากาศมันดีมากๆเลยนะครับ เต็มไปด้วยความหวังและโอกาส แต่พอมองไปอีกด้านหนึ่ง สัญญาณเตือนภัยทางเศรษฐกิจก็ดังขึ้นมาซะงั้น เนี่ยแหละครับ คือภาพของการชักเย่อที่ว่า ฝั่งหนึ่งคือแรงซื้อหุ้นเทคที่ดันตลาดขึ้นไปสุดๆ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแรงกดดันจากภาพรวมเศรษฐกิจที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งข่าวดีกันก่อนเลย ฝั่งที่กำลังคึกคักสุดๆ ซึ่งก็คือภาคเทคโนโลยีนั่นเองครับ พอเปิดเดือนธันวาคมมาปุ๊บ Wall Street ก็เขียวสดใสเลยครับ ดัชนีหลักๆ นี่บวกกันทั่วหน้าเลย และพระเอกของงานนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนี่แหละครับ ที่กลับมาแรงแซงทางโค้งเลย อย่างหุ้นของ Intel เนี่ยนะครับ โอ้โห วันเดียวพุ่งไปเลย 9%ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ เบื้องหลังเรื่องนี้มันมาจากข่าวลือแค่เรื่องเดียวเลยครับว่า Apple เนี่ยอาจจะกลับมาจูบปากกับ Intel ให้เป็นซัพพลายเออร์ชิปคนสำคัญอีกครั้ง แค่ข่าวลือนะ ก็จุดพลุให้หุ้นวิ่งขนาดนี้แล้ว ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ หันไปดูที่ Boeing บ้าง ยักษ์ใหญ่ด้านการบิน ทะยานสูงยิ่งกว่าอีกครับ บวกไปถึง 10% จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของเคสนี้ก็คือ แค่คำสัญญาสำหรับอนาคตเนี่ย มันส่งผลต่อราคาหุ้นวันนี้ได้มหาศาลเลยนะครับ คือที่หุ้น Boeing พุ่งขนาดนี้ ก็เพราะผู้บริหารออกมาประกาศอย่างมั่นใจเลยว่า ภายในปี 2026 กระแสเงินสดของบริษัทจะกลับมาเป็นบวกแน่นอน แล้วถ้าพูดถึง tech จะไม่พูดถึง NVIDIA ได้ยังไงใช่ไหมครับ กระแส AI นี่ก็ยังร้อนแรงไม่มีตกจริง ๆ ล่าสุดก็มีการลงทุนใหม่เข้ามาอีก 2,000 ล้านดอลลาร์ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำให้นักลงทุนเห็นเลยครับว่า เฮ้ย การปฏิวัติ AI ยังไปต่ออีกไกลนะ เอาละครับ หลังจากดูฝั่งที่สดใสกันไปแล้ว ทีนี้เราข้ามฟากมาดูอีกฝั่งหนึ่งของเกมชักเย่อหนึ่งกันบ้าง มาดูฝั่งที่มันมีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นมาครับ คือตอนนี้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมันเหมือนคนมี 2 บุคลิกเลยครับ ด้านหนึ่งคือภาคการผลิตที่ดูเหมือนจะหดตัวลงเรื่อยๆ เลย แต่อีกด้านหนึ่งภาคผู้บริโภคกลับยังใช้จ่ายกันสนั่นหวั่นไหวอยู่เลย และเรื่องที่มาซ้ำเติมให้สถานการณ์มาดูน่ากังวลขึ้นไปอีกก็คือคำพูดของประธานเฟดนี่แหละครับ ที่ออกมาดับฝันของตลาดแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย ที่หลายคนหวังว่าจะมีการลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้นะครับ พอประธานเฟดพูดแบบนั้นปุ๊บ ผลกระทบมาทันทีเลยครับ จากที่ตลาดเคยเกือบจะมั่นใจ 100%ว่าจะมีการลดดอกเบี้ย ความน่าจะเป็นมันก็ดิ่งลงมาเหลือแค่ประมาณ 60%เท่านั้นเอง เรื่องมันยังซับซ้อนไม่พอใช่ไหมครับ มันยังมีปัจจัยที่คาดไม่ถึงเข้ามาอีก คราวนี้เป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่เข้ามาเขย่าตลาดในอีกมุมหนึ่งเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไกลมากๆเนี่ยมันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่มาถึงเศรษฐกิจได้ยังไง เริ่มจากการเจรจาสันติภาพ ตลาดก็เริ่มคิดว่า เอ๊ะ หรือสงครามจะจบ แล้วถ้าจบน้ำมันรัสเซียก็จะกลับเข้าสู่ตลาดโลกเต็มๆ พอคิดแบบนั้นปุ๊บ ความกลัวว่าน้ำมันจะล้นตลาดก็เกิดขึ้น แล้วราคาน้ำมันก็ดิ่งลงทันทีเลยครับ ผลลัพธ์ที่เห็นกันจะๆก็คือ ราคาน้ำมันดิบ WTI ร่วงหนักเลยครับ หลุดแนวรับสำคัญที่ 60 ดอลลาร์ ลงไปซื้อขายกันแถวๆ 58 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเท่านั้นเอง ทีนี้พอเห็นภาพรวมแล้วว่ามันมีทั้งแรงดึง แรงผลักเต็มไปหมด คำถามก็คือ แล้วในฐานะนักลงทุน เราจะมองสถานการณ์ที่ซับซ้อนแบบนี้ยังไงดีล่ะครับ ในภาวะที่ตลาดมันดูสับสนจับทิศทางไม่ถูกแบบนี้นะครับ การพยายามจะเดาว่าตลาดโดยรวมจะขึ้นหรือจะลงเนี่ย มันเสี่ยงมากๆเลย เขาเลยบอกว่ากุญแจสำคัญอาจจะอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า stock selection หรือการเลือกหุ้นเป็นรายตัวครับ มันหมายความว่าเราต้องเปลี่ยนโฟกัสครับ จากการมองภาพใหญ่มาเจาะลึกที่พื้นฐานของแต่ละบริษัทแทน ไม่ต้องไปสนใจเสียงรบกวนรอบข้างมากนัก แต่ให้มองหาบริษัทที่งบการเงินแข็งแกร่งจริง ๆ มีstory เกี่ยวกับ AI ที่น่าสนใจ มีกระแสเงินสดที่มั่นคง และที่สำคัญเลยนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้ควรจะเลี่ยงกลุ่มพลังงานไปก่อน เพราะมันผันผวนมาก สุดท้ายนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะครับว่า ในเกมชักเย่อที่ตลาดกำลังสู้กันอย่างดุเดือด ที่ไม่มีฝั่งไหนยอมฝั่งไหนเลยเนี่ย ผู้ชนะตัวจริง อาจจะไม่ใช่ฝั่งกระทิง หรือฝั่งหมี แต่คือบริษัทที่แข็งแกร่งพอ ที่จะยืนได้ด้วยขาของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาทิศทางตลาดเลยต่างหาก
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน